ไม่ต้องกลัว จ้ารอก่อนนี่เดี๋ยวเอาบัตรเดี๋ยวรอก่อน ไม่กลัวลูกไม่ต้องกลัว พี่หมิง
พอยื่นให้มันดิลูกยื่นให้มันใกล้ๆปากมันหน่อยเออ
ไม่กลัว
พอเดินเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง <laughs> มันแย่งเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันหิวมั้ง
มันออกมาข้างนอกเลย ไปข้างในดู
หมดย่างพอให้มันกินอีก
มาอีก
พอเรียกมันดิ
แกะ
<laughs> นี่ไงมาแล้วลูกมาแล้ว
แม่ตรงนี้มันไม่ไม่ดึงอ่ะ ไม่ดึงอ่ะ
อ๋อ
หูกำ แกะใส่อะไรไว้อ่ะ
ใส่กระดิ่งลูก
ทำไมอ่ะ
อ๋อใส่ชิปตรงหูมันจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนไง
ปอง ปองอยู่นี่
หมดยัง เออยื่นไปใกล้ๆเออพอดูตัวนี้หน้าดำไปตีเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออทำไมตัวนี้หน้าดำ
คุณอย่าสะบัด ไปบ้างดิ เฮ้ย
<laughs> หมดยังหมดแล้ว